สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้สิพามาจัดเมนูก้อยเสือคั่วครับผมเนื้อรอบบ่ายลงมาใหม่ๆสดๆเนาะครับเนาะยังอุ่นๆเฟียนวมๆครับผมเนื้อเสือที่ได้มามื้อนี้ก็เหลืองอุยหุยดีดีครับพุ่นน่ะแจ่มขนาดเลยเว้าพื้นเสือนี่ก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นย่างเป็นก้อยเป็นผัดเป็นอ่อมเป็นอูครับผมโอ้ได้หลายเมนูแฮงครับบัดนี้เฮามาลุ้นมาแหกมาแหวกเบิ่งบักพร้าวเด้อครับเด้อซึ่งบักพร้าวเสือนี่จัดว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งครับที่ท็อปฮิตอยู่ร้านเลยนะครับเนาะนี่ครับมาลุ้นมาตีออกมางะออกพร้อมๆกันครับโอ้ยครับบักพร้าวก็เหลืองอุยหุยคือกันครับเออครับแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาปานใดเนาะครับเบิดตอนเบิดโตนี่ได้ประมาณสามจานครับท่านผู้ชมดึงออกจากกันแล้วเป็นเสือสองตอนนะครับนะผู้ใดบ่มีเนื้อคู่มากินเสือคู่ไปพลางๆนะครับเด้อ <laughs> สำหรับหม่องที่ใส่มื้อนี้ก็บ่ได้เน้นหนักไปทางบักพร้าวนะครับเนาะให้ติดให้แซมแดะแซมแนมมาหน่อยนึงครับผมเน้นหนักไปทางเนื้อกับมันนี่นะครับหอมๆนะครับเนาะมันอ่อนนี่ก็หอมบ่แพ้ครับถือความร้อนแล้วครับหั่นเป็นแผ่นๆจังซี่ซะก่อนนะครับเนาะให้มันติดมานำกันทั้งเนื้อทั้งมันนี่ครับผมหลังจากได้เป็นแผ่นแล้วเฮาก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับเอาแบบกินง่ายๆบ่หยาบหลายครับผมนี่ครับมันติดมานำกันครับทั้งเนื้อทั้งมันมานำกันโอ้สีสันสวยงามขนาดเลยครับเหลืองสลับแดงแดงสลับเหลืองเบิ่งว่ามันเสือลายพาดก่อนพุ่นแล้วสำหรับเมนูนี้ก็เห็นท่านผู้ชมหลายๆท่านหลายๆคนคอมเมนต์มานะครับเนาะแล้วก็เป็นเมนูที่ขายเป็นประจำอยู่ร้านอยู่แล้วครับก็มีท่านผู้ชมมีลูกค้าแวะเวียนมาให้ความสนใจสั่งเมนูนี้ก็หลายครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ครับอยากเบิ่งเมนูใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อมีเวลาเดี๋ยวบ่าวบอยจัดให้เบิ่งครับผมหั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ลงหม้อเลยครับเตรียมทำไปคั่วเลยครับท่านผู้ชมโอ้สีสันนี่งามอีหลีครับแดงเหลืองจัดจ้านมากครับเอาก่อนสิไปคั่วเพิ่มเติมความหอมครับผมใส่ใบบักกรูดดูดกลิ่นอโรมาแหน่จักหน่อยครับผมซอยทีทีคือชื่อร้านซอยทีคาเฟ่นี่นะครับใส่ลงไปครับผมการสิคั่วครับเฮาก็บ่ได้ใส่น้ำเปล่านะครับนะคั่วใส่เลือดไปเลยครับเพิ่มความเข้มข้นให้กับเมนูนี้ของเฮาครับผมก้อยเสือคั่วนะครับเนาะแค่เลือดก็ยังบ่พอครับผมเติมเพียเข้าไปนำครับเพื่อให้ได้กลิ่นอายของความเป็นเนื้อนะครับเนาะนี่เลยครับนิดๆหน่อยๆครับผมผสมผสมกันไปครับเพียหัวปรุงนะครับจากนั้นจัดการเอามาคั่วครับผมคั่วไฟแห้งๆจวดๆเลยนะครับเด้อนี่ครับเอาแบบไฟแรงๆเลยครับคั่วให้มันพอสะดุ้งสะดุ้งครับไฟอ่อนมันสิสุกเข้าไปข้างในหลายครับคั่วครับมันสิหยาบครับผมคั่วไฟแห้งๆเอาพอลวกๆเลยครับนี่มันยังชมพูชมพูข้างในยังนุ่มอยู่นะครับเนาะนี่นะครับเอาสุกแบบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็โปงลวดครับนี่เอาออกไปตั้งไว้แล้วมันยังร้อนอยู่มันก็เลยค่อยๆสุกไปเรื่อยๆครับผมจากนั้นก็นำมาปรุงรสเลยนะครับใส่บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆของเฮาลงไปครับผมขมจนย่างเดาเลยครับเนี่ยตามด้วยน้ำปลาครับผม ใส่น้ำปลาแล้วตามด้วยผงนัวครับผมเอาเท่านี้ก่อนครับแล้วก็คนให้ผงชูรสละลายเลยครับเด้อให้ส่วนผสมสามอันแรกนี่เฮาเข้ากันให้มันดีซะก่อนคนจนมันเซาดังโคกคากโคกคากพู้นล่ะครับ ให้ผงชูรสละลายแล้วมันก็สิเป็นตัวประสานเชื่อมรสชาติต่างๆเข้าหากันครับผม มันก็สิแซ่บซะแล้วครับบัดทีนี้ เข้ากันดีแล้วครับผมละลายดีแล้วใส่พริกป่นลงไปครับผมเผ็ดๆจัดๆร้อนจ้าจักหน่อยนะครับเนาะข้าวคั่วตามลงไปครับโอเล่โอเล่ครับผมบางหันเป็นน้ำเจ๊งแหลงเจ๊งแหลงนะครับเนาะเจอข้าวคั่วเข้าไปก็สิเป็นอ้วตัวอ้วตัวน้ำเหนียวเป็นยางเลยแหละครับนี่ครับอื้อหือที่เด็ดเลยแหละครับหอมห่วยห่วยครับ หอมทั้งมันเสือหอมทั้งข้าวคั่วบักพริกใส่กันครับ ได้การแล้วก็ใส่หอมแต่งแต้มสีสันตัดสีตัดสันนำไปจักหน่อยครับผมใส่แต่ใบมันนะครับเด้อมันจังบ่หิง นี่หัวบ่ใส่ครับผมเอาไปไว้ได้กินกับไว้ใส่อ่อมว่ากันไปครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับตักเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับเนาะ อ่าเมนูนี้ก็มีขายอยู่ร้านเด้อครับเด้อท่านผู้ชมซอยถี่คาเฟ่ของเราทั้งสองสาขาครับผมทั้งสาขาสี่แยกบิ๊กซีและสาขาบ้านหนองสองห้องอำเภอหนองหานนะครับเนาะทั้งอำเภอเมืองทั้งอำเภอหนองหานเลยครับ เรียนเชิญนะครับเด้อผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุดรครับผมใกล้หม่องใดแวะหม่องนั้นเลยครับทั้งสองร้านครับผม ก็โรยหอมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับเนาะ สำหรับจานนี้ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งเนาะครับเนาะ จัดแจงแต่งส่งครับผมกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกับผักหลายๆอย่างสิว่ามันคักแท้เด้ครับ สำหรับร้านสาขาสองก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเด้อกินในห้องแอร์เย็นๆครับผมเดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศนะครับเนาะนี่ครับก่อนร้านสิเปิดเนาะครับเนาะเป็นประมาณนี้ครับมีโต๊ะหลายครับรองรับท่านผู้ชมที่มาเยี่ยมยามได้หลายครับพิกัดเส้นทางร้านเนาะครับอยู่ถนนนิตโยครับผมอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนี่ครับอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองครับผมก่อนสิฮอดสี่แยกบิ๊กซีหรือว่าก่อนสิถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซีสันตพลนี่ครับ มาจากฝั่งอำเภอหนองหานสิเข้าเมืองครับร้านสิอยู่ซ้ายมือพอดีครับนี่ครับซอยถี่คาเฟ่ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้จึงใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางเลยเด้อครับเด้อแล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ